อาจารย์ก็ขอเราช่วยเหลือ
ครับใช่ครับผม
พี่น้องช่วงนี้ใครมีเรื่องวิตกกังวลนะครับก็ขอเราทรงช่วยเหลือผ่อนปลนให้
ครับ ใช่ครับผม
ให้อะไรที่ลำบากเนาะเป็นสิ่งที่ดีง่ายดายนะครับใครที่เป็นหนี้เป็นสินก็ขอเราทรงผ่อนปลนนะครับใครที่มีปัญหาเครียดในเรื่องอะไรต่างๆก็ขอให้อัลเลาะห์ทรงผ่อนปลนและก็อย่าเครียดจนเกินเหตุนะครับตรงนี้เนี่ยมันมันจะมีประเด็นของเรื่องโรคซึมเศร้าเยอะ
ครับ อืมครับ อา ใช่ครับ ครับ
ผมได้ยินข่าวบ่อยเลยเมื่อก่อนนี่จะเป็นคนไม่ใช่มุสลิมแต่ตอนนี้ผมได้ยินการฆ่าตัวตายจากมุสลิมเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับน่าจะจัดเรื่องโรคซึมเศร้าสักที
ครับ
นะครับผู้กลุ่มของคนฆ่าตัวตายเป็นยังไงโรคซึมเศร้าเป็นยังไงรักษาได้ไหมนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยรักษาได้ด้วยกับกุรอานใครที่เป็นน่ะต้องอ่านกุรอานเยอะๆเพราะว่าในกุรอานนะเราบอกว่ามันมียารักษาชีฟะ
ครับ
ใช่ไหมที่เราบอกในลิมาฟิสุดุในในในหัวใจ
ครับ นี่หัวใจ
เพราะนั้นใครที่ป่วยไม่สบายน่ะอ่านกุรอานและรักษาหายอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
แต่ถ้าเป็นหนักมากๆเนี่ยอาจจะต้องกินยาควบคุมไปด้วยนี่มันต้องมีนะ
ครับ
คือยามันก็เป็นส่วนหนึ่งอะแต่ว่าพอกินยาแล้วพี่น้องก็ต้องอ่านอัลกุรอานพี่น้องจำไว้เลยแต่ถ้าไม่อ่านกุรอานมันรักษาไม่ได้หรอกพี่น้อง
อา ใช่
กินยาไปตลอดชีวิตนั่นแหละหลายคนมีมีคนโทรมาปรึกษาผมอาจารย์ผมเป็นซึมเศร้าอาจารย์ผมเป็นนั่นอาจารย์ผมเป็นนี่แล้วพี่น้องรู้ไหมว่าส่วนใหญ่ของคนที่ปรึกษาผมเนี่ยหลายคนนะโรคซึมเศร้าไม่น้อยนะจะมีคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ค่อยได้อ่านอัลกุรอานเหมือนกันหมดเลยบางคนบอกอาจารย์จะอ่านกุรอานแล้วมันมันมันอ่านอ่านแล้วมันไม่ได้
ครับ
พออ่านสักพักปุ๊บมันมันมันอยู่ไม่ได้อ่ะมันจะมีอาการแล้วมันรู้สึกแบบเศร้าแล้วมันรู้สึกอยากจะไปทำอย่างอื่นอยากจะไปนั่งคนเดียวปิดประตูห้อง
มีอาการแล้วครับ ครับ
ห่มผ้าปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วบางคนอยากจะตายทำไมอยากตายไม่รู้และเคสตายช่วงหลังที่ฆ่าตัวตายของคนที่ว่าเป็นซึมเศร้าน่ะเขาจะผูกกับปกติถ้าเป็นเมื่อเมื่อก่อนเขาจะผูกกับขื่อใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแต่ปัจจุบันน่ะเขาผูกกับลูกบิด
อืม
ลูกบิดประตูละชา
ครับ
แล้วก็ตายจริงด้วยหลายรายแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะบอกพี่น้องว่าพี่น้องจำไว้เลยนะครับถ้าพี่น้องอยู่ที่บ้านน่ะให้ลูกให้หลานเราได้ยินเสียงกุรอานเป็นประจำมันจะทำให้เป็นเกราะป้องกันจากโรคซึมเศร้าอินชาอัลลอฮ์เลยให้มีกุรอานประจำแต่พี่น้องจำไว้เลยสิ่งที่จะทำให้โรคซึมเศร้ากำเริบคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่จะทำให้โรคซึมเศร้ากำเริบคือการฟังเพลง
ครับ อืม
พี่น้องจำคำพูดหนูไว้เลย
ครับ
ใครป่วยเริ่มป่วย ยิ่งฟังเพลงปุ๊บเนี่ยมันจะอินกับเพลงมากเลย เข้าไปในเพลงยิ่งเพลงเศร้าอะเนาะโอ้โดนทิ้งโดนนั่นโดนนี่บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลย
ครับ
ตัวเองก็มีครอบครัวมีสามีมีภรรยามีลูกๆแต่เพลงนี่บอกว่ารักเธอคนเดียวใช่ไหมอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม เป็น มิวสิกวิดีโอเลยนะครับ
เออมิวสิกวิดีโอนะราชาก็ทำ music ใช่ไหมนะ
ครับเดินกลางสายฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เดินกลางสายฝนนะเศร้า
ครับเศร้า
เขาจะอินในเพลงทั้งๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเขาเลย
ไม่ไม่เกี่ยวกับชีวิต
นี่คือเสียงเพลง
ครับ
เสียงเพลงที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาเป็นบททดสอบพวกเรามันจะทำให้จิตใจอ่อนไหว และ และมันจะจมดิ่งไปสู่สิ่งที่เป็นจินตจินตนาการของเรา มนุษย์ทุกคนปกติมันมีจินตนาการ
ครับ
ที่เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
อืม
ซึ่งไม่จริง
ครับ
อย่าไปเชื่อ นะ
ครับ
ความรู้สำคัญกว่าจินตนาการครับผมพูดได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่มีหะดีษบทไหนที่นบีบอกว่าใครจินตนาการดีได้ได้เข้าสวรรค์มีป่ะ เราก็เลยมโนเยอะเออเพราะฉะนั้น เพลงมันจะทำให้เราเข้าไปสู่จินตนาการ และจิตมันจะเข้าไปสู่จินตนาการและยิวมันจะทำให้มนุษย์เราสู่จินตนาการให้มากที่สุดจนกระทั่ง แยกไม่ออกระหว่างโลกความเป็นจริงและโลกแห่งการหลอก
ลวง
โลกมายาแยกไม่ออกครับ อันนี้จริงๆมนุษย์เป็นอย่างนี้จริงๆสังเกตจากอะไร
ครับ
ภาพยนตร์
ครับ
หนัง เวลาอินเนี่ยอินมากเลยตัวร้ายเนี่ยมันเลวสุดๆเลย เวลามาซื้อของที่ตลาดเจอตัวร้ายด่า
ใช่
แกนี่เลวจริงเลยไปทำพระเอกอย่างนั้นได้ไงไปทำนางเอกได้ไงมาตบกับข้าไหมเออเนี่ย
เอาเปลือกทุเรียนตี
เออเอาเปลือกทุเรียนตีตัวเองใช่ไหม
ตี ตี
ตีเขาอะ เพราะคนเรานี่คือสิ่งที่ยินเขาสร้าง
ครับ ครับผม
และยิวเนี่ยจะสร้างแบบเนี้ยและยิวเนี่ยจะออกหนังมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราค่อยๆเข้าไปสู่ในจินตนาการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และ step ต่อไปขั้นต่อไปยิวมันจะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่ในจินตนาการเพราะมันไม่เจ็บปวด
อืม
อันนี้คือขั้นที่สอง
ครับ
อยากจะเตะคน อยากจะต่อยหมาเตะหมาเอออยากจะเป็นหมากัดกับหมา
อืม ครับ ครับ
<laughs> อยากจะฝ่าไฟแดงอยากจะยิงคนตายอยากจะชั่วอยากจะเลวอยากจะขโมยอยากจะอะไร ได้หมดเลยยิวมันจะทำแบบนี้ step ต่อไปทำยังไง ให้เรา หลุดไปในจินตนาการ เขาวางแผนไม่นานแล้ว จนแยกไม่ออกแล้วอะไรเป็นอะไรและจินตนาการนี่มาจากอะไรพี่น้องรู้ไหม มาจากตอนนี้เขาจะเอาเกมครับมันจะเริ่มมี ห้าจี แล้วต่อไปมันจะมีเกมซึ่งเกมตรงเนี้ยมันมันมาแล้วนะพี่น้องรู้ยัง
อ่า
ผมดูข่าววันก่อนตกใจเลยเขาเขาเขากำลังจะออกเกมตัวใหม่ที่ว่า
ครับ
มันจะสแกนตัวของคนเล่นหมดเลย แล้วก็ใส่แว่นใส่อะไรเขาเนี่ย
ครับ
แล้วก็เข้าไปใน โลกที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเวลาเข้าไปจะจะเหมือนกับว่าฉันเข้าไปในโลกนั้นจริงๆเลย
ครับ
และในโลกนั้น ก็จะมีคนทั่วโลกที่เล่นเหมือนกันก็จะใส่แว่นนั้นแล้วก็จะเข้ามาทีเดียว
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมี ร่างของเราโผล่ออกมาในนั้น ไอ้ที่เราเห็นอวตารอวตารเขากำลังจะปลุกกระแสตรงนั้นและจะเอาเกมตัวนี้มาแล้วให้ตอนนี้เห็นไหมเริ่มจะมีการให้มีอวตารให้เราแต่ละคนมีอวตารของตัวเองเพื่อที่ต่อไปจะเข้าไปในเกมโอเคบางคนไม่เล่นเกมแต่เขาจะทำโลกสมมุติมาให้พวกเราเล่น
ครับ ครับ
และต่อไปเข้าไปปุ๊บคุณอยากทำอะไรทำได้เลยจะฝ่าไฟแดงจะชนคนตายจะถือขวานจะเป็นพวกโรคจิตตอนนี้คนเป็นโรคจิตเยอะ อยากจะเป็นไอ้ตัวบ้าใส่หน้ากากแล้วถือขวานลากขวานแล้วก็ไล่ฆ่าคนได้หมดเลยครับ อยู่ในนั้น อยากจะเป็นคนโดน ไล่ฆ่าก็ได้หมดเลยครับ เพียงแค่ใส่แว่นและหลุดไปในจินตนาการ
ครับ
และสิ่งที่ยิวได้คืออะไร ยิวมันจะได้ ทุกอย่างของมนุษย์คนคนนั้นไปหมดเลย อายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ลักษณะเป็นยังไงผิวพรรณเป็นยังไงลายนิ้วมือตาเตออะไรมันจะรู้หมดเลยเพราะว่าจะเข้าไปในเกมมันต้องสัดส่วนเป๊ะหมด
ใช่
แล้วก็เข้าไป มันก็จะมีข้อมูลของเราเราชอบอะไรยังไงแบบไหน แล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรครับโลกที่ยิวเขาวางแผนให้คนนั้นดื่มด่ำอยู่ใน โลกจินตนาการเพื่อที่เขาจะได้ควบคุมสติปัญญาและสมองมนุษย์ให้ได้มากที่สุดเพราะนั้นต่อไปนะครับยิ่งมีอะไรพวกเนี้ยคนที่เป็นโรคจิตจะมากขึ้น คนที่เป็นโรคอะไรน่ะคือคือเต็มที่เลย
ครับ
อยากจะฆ่าคนอ่าเข้ามาแล้วหมั่นไส้ราชานานแล้ว เออเข้าไปเลยสายปั้งเนี่ย อ้าวเอาราชามาชื่อราชานี่นี่นี่อยู่บ้านตรงนี้โผล่มาหน่อยอ่าเห็นไหมโผล่มา พอโผล่มาปุ๊บถือขวานมาจาม จะไม่มันเห็นไหม
ครับ
ไม่มีใครรู้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่จริงไม่ใช่หรอกน่าจะสลับกันนะน่าจะเป็นราชาเขาลิ้นมา ใช่ไหม
ไม่ไม่ก็
เออ ใครอยากได้ความฝันอะไรครับได้หมดเลยอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกอยากจะเป็นอะไรพระเอกอะไรที่ว่าโอ้นักรบได้หมดเลยครับเข้าไปในเกมมันก็จะกลายเป็นสิ่งแล้วแล้วต่อไปเยาวชนรุ่นใหม่จะเป็นยังไง นี่คือจินตนาการที่จะเกิดขึ้นถามว่าข้อดีมันก็มีไม่ใช่ไม่มีครับข้อดีของของพวกเนี้ยถ้าใช้สำหรับการบำบัดหรือใช้สำหรับการพักผ่อนโอเคถ้าพี่น้องมีสติพอควรเข้าไปเล่นเฉยๆกับอะไรที่มันไม่เป็นมะเสียด
ครับ
ใช่ไหมเข้าไปอะไรก็แล้วแต่หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะเดี๋ยวจะมีฟัตวา
อืม ครับอาจารย์
รอฟัตวาอนุญาตให้ไปละหมาดในเครื่องเล่นเกมได้ไหมแน่
โอ้
พอเข้าไปในเกมปุ๊บเอ้ยไม่แน่จะบอกไม่มีความสุขได้ไง ป้อนโปรแกรมอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ
โอ้
ไปละหมาดแล้วเขาก็ทำให้มันเย็นไง
ครับ
แล้วก็ละหมาดโอ้โห มันความรู้สึกมันมา feel มันมาใช่ไหม
ครับ
แบบโอ้เย็นละหมาดมีความสุขเงี้ย เออหรือว่าอยากอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเอออยากละหมาดกลางสายฝนอย่างเงี้ยอยากละหมาดที่ดาวอังคารอย่างเงี้ยอยากละหมาดในกูโบอย่างเงี้ยเอออาจจะมีซอฟต์แวร์ออกมาว่า เวลาตายเจออะไรบ้างใส่แว่นแป้เนี่ยตายไปปุ๊บมาลิกินมูดมาเก็บวิญญาณโดนทุบ <laughs> เออมันก็จะมีฟัตวาอนุญาตให้ทำได้ไม่ได้ต่อไปเวลาจะไปทำก้าบ้าจะไปตะวาฟจะไปอะไรพ
ครับ
ี่น้องก็เข้ามาปุ๊บอ้าวฝึกอ่าโปรแกรมโหลดมาทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์
ใช่
อันนี้มันเกิดขึ้นนะครับมันทำได้หมดเลยถ้าขาพี่น้องใส่ปุ๊บจะเห็นเป็นก้าบ้าเห็นเป็นอาตวาฟยังไงมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียของมัน เพราะฉะนั้นของสิ่งนี้จะมาเนี่ยพี่น้องก็ต้องครองตัวครองตนอยู่บนอีหม่านและบนความรู้ศาสนาพี่น้องสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ แต่ถ้าไม่ครองตัวครองตนพี่น้องก็กลายเป็นคนชั่ว เพราะบ่มเพาะความชั่ว และท้ายสุดเผลอมาทำในโลกที่เป็นจริง หลายคนนะครับพี่น้องครับขับรถชนเพราะนึกว่าตัวเองอยู่ในเกม
อืม
เล่นเกมเพลินไงเข้าไปชนนั่นชนนี่ตุ้มตามทำนั่นทำนี่พอชีวิตจริงลืมไปว่ามันหยอดเหรียญหรือว่าเริ่มสตาร์ทใหม่ไม่ได้ขับชนตุ้มเออเอ้า เฮ้ยนี่มันความจริงมันแยกไม่ออกอ่าวันนี้ก็ระวังนิดหนึ่งอ่าเชิญครับ
ครับผม อาจารย์ครับ